ปวดหลังปวดหลังแล้วแล้วมายันปลายเท้าขาเนี่ยกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย<า>คุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุ68 68เนาะก่อนหน้านี้ทําอาชีพอะไรครับอาชีพซาปวัาสาปวสงของอ๋อขายส่งขายส่งนะครับก็โอ้แสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆแข่มครับต้องยกของยกอะไรนะครับแล้วก็ไปอุบัติเหตุมา3ปี อ๋อแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อนค่ะอุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้นอุบัติเหตุรถชนกันรถชนรถชนกันแล้วก็สะโพกหักสะโพกตรงนี้เหรอครับอ่ามัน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 แตกเลยใช่ไหมครับแตกแล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่าก็เขาใส่เขาบวกใส่ไฟเบอร์หลายต่าง หลายหลักแสนใช่ไหมครับห้าแสนแปดห้าแสนแปดโอ้โหแล้วว่าการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากกิกนกายานเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังการรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้วคุณแม่ก่อนที่จะตัดตัดสินใจทานดีบุลเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลังปวดหลังปวดหลังแล,แ,ลแ,ลแล้วล้ายันปลายเท้าขาเนี่ยอ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแต่มากินยาเนี่ย ก็ไปแล้วมันก็ขับออกต่งปลายเท้าก็ดีขึ้นทําไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับเขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้วมีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้นนะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดูนะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่องลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปาขาปลาวไปเท้านะครับแล้วเวลาลุกลุกเวลาจะเดินรรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม เบาขึ้นมัเบาม,ม,ม,มันไม่ขัดมันไม่ขัดอ,อ,อันนี้แค่แค่กล่องเดียวกล่องเดียวนะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย่ะ